สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอัปเดตเนาะว่าทางฝรั่งเศส เป็นยังไงบ้าง ก็คือวันนี้เราก็ อยู่บ้านมาเกือบหนึ่งเดือนเต็มเนาะแล้วก็ เราไม่ได้ไปไหนเลย นอกจากไปเจาะเลือดครั้งเดียว แล้วก็ หลังจากที่เราไปเจาะเลือดมาแล้ว ก็ไม่ได้ออกจากบ้านอีกเลยนะคะ ก็จะอยู่แต่ในบ้านนะวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละค่ะอยู่ ไม่ข้างหลังบ้านก็หน้าบ้าน ตัวบ้าน ก็วนกันอยู่นี้ค่ะ ในบ้านในสวนค่ะ คราวนี้ก็จะมาอัปเดตหน่อยว่าคือเราอ่ะ เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ เอ่อแล้ววันนี้ก็ได้รับจดหมายเนาะ จากจดหมายจากหมอหมอประจำตัวโรคตับ เขาก็เขียน เขาก็ไม่ลืมเรานะ <laughs> ก็น่ารักตรงนี้แหละค่ะ ก็คือระบบสวัสดิการที่ฝรั่งเศสค่อนข้างจะดีมาก คือเรามาอยู่ที่นี่เราก็ไม่ได้ทำงานอะไร แต่เราก็มีประกันสังคมเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย เอ่อก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือไม่ต้องจ่ายฟรีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่างั้นเถอะ คราวนี้ว่า คราวที่แล้วเราไปเจาะเลือดมา เพราะว่าไปเจาะเลือดตามนัดเนาะตรวจเช็คตับค่าของตับว่าเป็นยังไงมี อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย มีเชื้อขึ้นไหมอะไรเงี้ย ปรากฏว่าก็โอเค เขาก็ส่งเชื้อมา เอ้ยไม่เขาก็ส่งจดหมายมาว่าค่าของเชื้อเป็นยังไงนะ ทางทางเมลนะคะ ไปเจาะเลือดแล้ว แต่พอหลังจากไปเจาะเลือดคราวที่แล้ว อันนี้ก็คือระบบของสวัสดิการของฝรั่งเศสเขาก็ดีมาก ตอนนี้เวลาไปเจาะเลือดนัดต่อไปเนี่ย ไม่ต้องไปเจาะเลือดแล้ว ไม่ต้องไปเจาะที่โรงพยาบาลแล้ว คือทางพยาบาลหรือทางหมอเขาจะมาที่บ้านเราเองนะคะ ก็เห็นเพื่อนหลายคนก็เป็นอย่างนั้น ก็คือเขาจะมาเจาะเลือดที่ให้ที่บ้านเลย คราวนี้ก็คือคนที่เป็น โรคประจำ ประจำตัวอย่างเราเนี่ยค่ะ ทั้งหมอที่เขาดูแลเราอ่ะ อันนี้เป็นหมอเฉพาะทางนะคะ เรามีหมอสองคน คือหมอประจำตัวกับหมอเฉพาะทาง หมอเฉพาะทางก็หมายความว่าเราเป็นโรคตับ ก็จะมีหมออีกคนนึง แล้วก็หมอโดยทั่วไป หมอประจำตัวก็อีกคนหนึ่งนะคะ อีกท่านหนึ่งคราวนี้ว่า อันนี้เป็นจดหมายที่มาจากหมอเฉพาะทางก็คือเราเป็นตับเนี้ย เราต้องเจาะเลือด เราต้องรับยาทุกเดือน เจาะเลือดทุกสามเดือน แต่ก่อนเจาะทุกเดือนทีนี้มาเจาะทุกสามเดือนนะคะ แล้วก็เอ็กซเรย์ทุกหกเดือนว่างั้นเถอะ คราวนี้ว่าเนี่ยก็มีมาสามใบ คือ เราไม่สามารถไปพบหมอได้ แต่หมอเขาติดตามข้อมูลของเราตลอดเวลา อันนี้เขาก็ให้มาแล้วใบสั่งยา อันนี้ใบสั่งยานะคะ อันนี้ก็คือใบสั่งให้ไปเจาะเลือดทุกสามเดือน ฮะนะคะ และนี่ก็เป็นใบที่ไปเอ็กซเรย์ทุกหกเดือน ก็คือเขาให้มาล่วงหน้าเลยว่างั้นเถอะพอถึงครบกำหนดปุ๊บอ่ะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใบสั่งยาเนี่ย อันนี้เป็นใบสั่งยา เราก็เอาใบเนี้ยไปรับยา ซึ่งเราต้องรับทุกเดือนค่ะ ไปเจาะเลือดอ่ะวันนี้ก็คือเขาบอกว่าเจาะเลือดทุกสามเดือน เราก็โทรไปบอกหมอไปนัดหมอนะคะ ว่าจะให้เขามาเจาะเลือดวันไหน ประมาณเนี้ยค่ะก็ค่อนข้างดีแต่เอ็กซเรย์เราต้องไปเอง เพราะว่า เครื่องเอ็กซเรย์ก็คือ แต่ว่าอีกนานนะเอ็กซเรย์ก็คืออีกตั้งหกเดือน ซึ่งก็น่าจะคลี่คลายไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คืออัปเดตเรื่องสวัสดิการเรื่องสุขภาพว่าเป็นยังไงค่ะ ก็อัปเดตเรื่องสุขภาพเนาะเรื่องไปหาหมอเรื่องเอ่อเรื่องการดูแล คนที่เป็นโรคประจำตัวยังไง คือค่อนข้างที่จะ ปลอดภัย คือเราก็สบายใจได้เกี่ยวกับเรื่องของของเรื่องสุขภาพนะคะ แล้วหลังจากนั้น คือหลังจากการที่ว่าเราต้องพบแพทย์ตรงอะไรพวกนี้เราก็จะมีการออกกำลังกาย อย่างนี้เราอยู่บ้านเฉยๆเราก็ไม่ได้เฉยๆนะคะ เราก็ออกกำลังกายแล้ว อย่างวันเนี้ย เราก็เตรียมชุดละว่าเราจะต้อง ออกออกที่ออกกำลังกายเราจะวนไปแบบนี้แหละค่ะ ก็คือก็แต่ว่าเล่นปิงปองเล่นเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยทาโปลงทาโปลีนเราก็เล่นทุกวันอยู่แล้ว แต่วันนี้เป็นคิวที่เราจะต้องออกเอ่อเครื่องออกกำลังกาย เพราะเราจะออกวันละครึ่งชั่วโมง นะคะ ครึ่งชั่วโมงเครื่องออกกำลังกายค่ะ วันนี้ <laughs> ช่วงนี้ถึงคิว เราจะออกอย่าง อย่างน้อยให้ได้สาม สามครั้งต่อสัปดาห์ คือที่เล่นเครื่องออกกำลังกายค่ะ ครั้งละครึ่งชั่วโมง แต่กิจกรรมอื่นเราก็เล่นของเราอยู่แล้วนะคะ ก็ประมาณนี้แหละค่ะ อัปเดตชีวิตตอนนี้ยังมีชีวิต ยังชีวิตยังดีอยู่ค่ะ ยังไม่เบื่อยังยังโอเคอยู่นะคะ ก็จากการอยู่บ้านมาหนึ่งเดือนก็ยังโอเค ชิวๆครอบครัวเรายังชิวๆอยู่ค่ะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่เราจะมาอัปเดตเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะแล้วเจอกันใหม่ที่หน้านะคะ สวัสดีค่ะว้า
Alright, alright, right. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.